เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ แปด เมษายน เกมในช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เปิดบ้านเอาชนะเอเวอร์ตันไปแบบสบายเท้าครับ สอง ประตูต่อศูนย์ก็ผ่านไปอีกเกมนะครับกับ สาม แต้มสุดสำคัญของทีมในเกมนี้ ซึ่งเรียกได้ว่ารูปเกมในแมตช์นี้ไม่ต้องลุ้นอะไรมากมายเลยครับ เนื่องจากว่าแมนยูไนเต็ดน่ะเหนือกว่าเอเวอร์ตันทีมเยือนแทบจะทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นช่วงครึ่งแรกหรือว่าครึ่งหลัง โดยเฉพาะกับในช่วงครึ่งแรกนะครับที่มีโอกาสยิงมากถึง ยี่สิบเอ็ด ครั้งนอกจากเรื่องของฟอร์มการเล่นแล้วนะครับวันนี้กองทัพปีศาจแดงของเราก็ยังมีทั้งข่าวดีและก็ข่าวร้ายปะปนกันไปในแมตช์นี้ข่าวดีก็คืออองโตนิมาซิยานกลับมายิงได้แล้ว และก็คริสเอริกสันก็ comeback ลงสนามเกมแรกได้ในรอบกว่า สาม เดือนเลยครับ ส่วนข่าวร้ายนะครับก็คงหนีไม่พ้นจังหวะอาการบาดเจ็บของแรดฟอร์ดซึ่งก็ต้องตามลุ้นกันต่อไปครับว่าจะหนักหนาแค่ไหน เรามาดูรายชื่อตัวจริงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมนี้กับเอเวอร์ตันนะครับในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ในทวารเป็นดาบิดเดเคอาร์สี่กองหลังนะครับแบ็คขวาวันนี้เป็นอารอนวันบิซาก้าแบ็คซ้ายเป็นไตเรลมาลาเซีย คู่เซนเตอร์นะครับวันนี้เป็นลิซันโดรมาติเนสกับแฮร์รี่แม็กไกวร์สองมิดฟิลด์ตัวกลางนะครับบรูโน่ แฟร์นันเดสยืนคู่กับสกอตต์แม็กโทมิเน่สามตัวรุกนะครับทางซ้ายเป็นเจดอนซันโชทางขวาเป็นแอนโทนีมิดฟิลด์ตัวรุกเป็นมาเซลซาบิเซอร์และศูนย์หน้าตัวเป้าวันนี้เป็นมาคัสแรดฟอร์ดครับสำหรับรูปเกมในช่วงครึ่งแรกนะครับก็อย่างที่บอกไปว่ากองทัพปีศาจแดงน่ะเหนือกว่าเอเวอร์ตันทุกอย่างเลยครับแต่กว่าจะไม่ได้ประตูขึ้นนำก็ต้องรอถึงนาที สามสิบหก จากจังหวะที่เจดอนซันโชทางทะลุช่องให้กับสกอตต์แม็กโทมิเน่หลุดเข้าไปยิงตามน้ำยัดเสาแรกเข้าไปอย่างสุดสวยครับจบครึ่งแรกแมนยูไนเต็ดนำเอเวอร์ตันอยู่ หนึ่งต่อศูนย์ มาในช่วงครึ่งหลังทีมเยือนเอเวอร์ตันดูดีขึ้นมาเล็กน้อยนะครับแต่ก็ไม่สามารถเจาะเกมรับของทัพปีศาจแดงได้จนสุดท้ายในที่ เจ็ดสิบเอ็ด แมนยูไนเต็ดก็มาได้ประตูขึ้นนำห่างเป็น สองต่อศูนย์ จากจังหวะที่ไมเคิลคีนกองหลังเอเวอร์ตันนะพลาดเสียบอลให้กับมาคัสแรดฟอร์ดหน้ากรอบเขตโทษก่อนแรดฟอร์ดนะครับจะถวายพานมากลางประตูให้กับอองโตนิมาสยานแปรโล่งๆไม่เหลือซากครับหลังจากนั้นเอริค เทนฮากก็ทยอยเปลี่ยนตัวสำรองลงมาเรื่อยๆนะครับทั้งเฟล็ดคริสเตียนเอริกเซนและก็วาวิกฮอสแต่ก็ไม่สามารถเจาะสกอร์เพิ่มได้ทำให้จบเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เปิดบ้านเอาชนะเอเวอร์ตันไป สองต่อศูนย์ แบบสบายๆเลยครับจากชัยชนะในเกมนี้นะครับทำให้ตอนนี้แมนยูไนเต็ดก็มีเพิ่มเป็น ห้าสิบหก แต้มแล้วจากการลงสนามไป ยี่สิบเก้า นัดส่วนนิวคาสเซิลณเวลาที่ผมทำคลิปอยู่ยังเสมอกับเบรนท์ฟอร์ดอยู่ ศูนย์ต่อศูนย์ นะครับซึ่งหากว่าจบที่สกอร์นี้ก็ถือว่าเข้าทางทัพปีศาจแดงเราอย่างมากเลยครับหลังจบเกมกับเอเวอร์ตันนะครับทางเอริค เทนฮากก็ได้ออกมาระบุว่าวันนี้ทีมทิ้งโอกาสทองไปหลายครั้งมากดังนั้นต้องมีความเด็ดขาดมากกว่านี้และก็ได้ชมผลงานของบรูโน่ แฟร์นันเดสนะครับว่าเป็นกุญแจสำคัญของทีมในการคว้า สาม แต้มได้ในแมตช์นี้โดยเอริค เทนฮากนะครับได้ให้สัมภาษณ์หลังเกมกับทาง เอ็ม ยู ที วี ว่าเราต้องมีความเด็ดขาดมากกว่านี้และเกมมันน่าจะจบลงตั้งแต่ สี่สิบห้า นาทีแรกแล้วด้วยแต่เราทำไม่ได้กันเองดังนั้นมันก็เป็นเกมที่เราโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะและมันก็เป็นความพยายามที่ดีของนักเตะเราด้วยวันนี้บรูโน่ แฟร์นันเดสเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆเขาทำได้อย่างยอดเยี่ยมมากในการสวมบทมิดฟิลด์ตัวต่ำและเกมเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมากับนิวคาสเซิลเขาเองก็เล่นได้ดีนะดังนั้นแน่นอนว่าสำหรับเกมนี้เขาคือ Man of the Match ของทีมเรา เรามากันที่ประเด็นร้อนหลังเกมแมตช์นี้กันนะครับ เริ่มกันที่ประเด็นแรก จอร์แดนพิกฟอร์ดเซฟช่วยเอเวอร์ตันรอดตายในช่วงครึ่งแรกสำหรับเกมนี้นะครับจากสถิติหลังเกมที่ออกมาน่ะแมนยูไนเต็ดมีโอกาสยิงเอเวอร์ตันมากถึง ยี่สิบเก้า ครั้ง ตรงกรอบไป สิบเอ็ด ครั้งนะครับและจอร์แดนพิกฟอร์ดในฝั่งเอเวอร์ตันน่ะเซฟไปถึง เก้า ครั้งด้วยกัน โดยเฉพาะกับในช่วงครึ่งแรกครับที่พิกฟอร์ดน่ะโชว์ซูเปอร์เซฟไปมากถึง ห้า ครั้ง ซึ่งแต่ละจังหวะต้องบอกว่าน่าได้จริงๆครับสำหรับแมนยูไนเต็ดมากันที่ประเด็นที่สองนะครับคริสเตียนเอริกเซนกลับมาลงสนามแล้วต้องบอกว่านี่คือหนึ่งในไฮไลท์สำหรับเกมนี้เลยครับ โดยเฉพาะฝั่งเจ้าบ้านแมนยูไนเต็ดกับการกลับมาคัมแบ็กของคริสเตียนเอริกเซนในเกมนี้ ซึ่งเอริกเซนนะครับได้ลงสนามที่ เจ็ดสิบเจ็ด แทนที่ของเจดอนซันโช และเมื่อดูจากสภาพร่างกายของเจ้าตัวแล้วดูเหมือนว่าจะฟิตเต็มร้อยแล้วซะด้วยครับสำหรับเกมวันนี้แล้วถึงแม้ว่าจะอยู่ในสนามไม่นานนักนะครับ แต่ก็ถือว่ามีบทบาทค่อนข้างเยอะทีเดียว กับการแจกจ่ายบอลในแดนกลาง ซึ่งน่าสนใจมากครับกับเกมนัดต่อไปเมื่อเขาได้จับคู่กับคาเซมิโร่อีกครั้ง และก็มีบรูโน่ แฟร์นันเดสยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรุก ซึ่งกับเกมแดนกลางของทัพปีศาจแดงนะครับจะน่ากลัวแค่ไหนเมื่อขุมกำลังพร้อมหน้าพร้อมตากันแบบนี้ ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปครับ มากันที่ประเด็นสุดท้ายนะครับกับอาการบาดเจ็บของมาคัสแรดฟอร์ดถึงแม้ว่าจะมีข่าวดีกับเรื่องของคริสเตียนเอริกเซนนะครับ แต่ถ้าว่าข่าวร้ายในเกมนี้ก็คืออาการบาดเจ็บของมาคัสแรดฟอร์ดนั่นเอง ซึ่งแรดฟอร์ดนะครับมีอาการเจ็บจากจังหวะเกี่ยวบอลในช่วง สิบ นาทีสุดท้าย ซึ่งเจ้าตัวก็กุมไปที่บริเวณโคนขาหนีบ และก็พร้อมส่งสัญญาณว่าขอเปลี่ยนตัวทันทีเลย แต่เมื่อดูจากสภาพเบื้องต้นแล้วไม่น่าจะร้ายแรงอะไรมากนะครับ อย่างไรก็ตามทั้งนี้ก็ต้องรอแถลงการจากสโมสรอีกครั้งว่าบาดเจ็บหนักแค่ไหนครับสำหรับกองหน้าตัวความหวังของเราอย่างมาคัสแรดฟอร์ด เรามากันที่ตัดเกรดคะแนนนักเตะกันเลยนะครับ เริ่มกันที่คนแรกดาบิด เดเคอาร์ได้ หก คะแนน วันนี้ถือว่าเป็นงานสบายสำหรับ เด เค อาร์ เลยนะครับ เนื่องจากว่าเอเวอร์ตันน่ะมีโอกาสยิงมากถึง สิบห้า ครั้งก็จริงครับ แต่ได้ว่าก็ยิงตรงกรอบเพียงแค่ หนึ่ง ครั้งเท่านั้น ซึ่งก็รับได้อย่างสบายมากครับสำหรับ เด เค อาร์ อารอนวันบิซาก้า เจ็ด คะแนน วันนี้ถือว่าเกมรับของวันบิซาก้านี่แน่นปึกเลยนะครับ ดูดีกว่าดาโลเยอะมาก วันนี้ถือว่าเติมเกมรุกได้ดีด้วยนะครับ และก็มีโอกาสทองในการยิงประตูขึ้นนำให้กับทีม แต่ก็พลาดไปอย่างเหลือเชื่อครับแฮร์รี่แม็กไกวร์เจ็ดคะแนน วันนี้ถือว่าเก็บตกจังหวะสุดท้ายได้ดีเลยนะครับสำหรับแม็กไกวร์แต่ก็มีแอบหวาดเสียวอยู่บ้างนะครับกับจังหวะคลองบอลในแดนตัวเอง อย่างไรก็ตามแล้ววันนี้ภาพรวมของแม็กไกวร์ถือว่าสอบผ่านครับลิซันโดรมาร์ติเนส เจ็ด คะแนน วันนี้สำหรับมาร์ติเนสก็ถือว่าตามมาตรฐานนะครับ แข็งแกร่งในการเข้าปะทะ และจังหวะออกบอลขึ้นหน้าก็ยังถือว่าแม่นยำอยู่เหมือนเดิมครับไตเรลมาลาเซีย หกจุดห้า คะแนน ถือว่าวันนี้ทดแทนการขาดหายไปของลุคชอได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ถึงแม้ในช่วงครึ่งแรกในเรื่องของเกมรับอาจจะมีแอบหวาดเสียวอยู่บ้าง ส่วนเกมรุกวันนี้ก็ถือว่ามีความพยายามนะครับ แต่ก็ไม่ค่อยมีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันมากนัก สกอตต์แม็กโทมิเน่ เจ็ด คะแนน วันนี้สำหรับแม็กโทมิเน่บทบาทส่วนใหญ่ดูจะหนักไปทางเกมรุกนะครับ มีโอกาสได้ดันขึ้นสูงอยู่ตลอด และก็เป็นคนยิงประตูขึ้นนำให้กับทีมในเกมนี้ด้วย อย่างไรก็ตามครับวันนี้แม็กโทมิเน่ก็เสียบอลอยู่หลายจังหวะมาก ดูแล้วก็น่าหงุดหงิดเช่นกันนะครับบรูโน่ แฟร์นันเดส แปด คะแนน วันนี้สำหรับบรูโน่ต้องยกให้เป็น Man of the Match สำหรับเกมนี้ของทัพปีศาจแดงเลยครับ คุมแดนกลางสนามได้อย่างยอดเยี่ยมและก็โดดเด่นมากๆ โดยเฉพาะกับผลงานในช่วงครึ่งแรก วันนี้มีโอกาสได้วางบอลยาวแต่ละทีทีมก็มีลุ้นอยู่ตลอด ส่วนเรื่องเกมรับวันนี้บรูโน่ก็ถือว่าขยันช่วยเกมรับอยู่เช่นเดิมครับ อันโตนี่ หก คะแนน วันนี้สำหรับอันโตนี่นะครับมีโอกาสได้หลุดเดี่ยวถึง สอง ครั้ง สอง คราแต่ก็พลาดไปซะหมดในช่วงครึ่งแรก ถือว่าค่อนข้างน่าผิดหวังนะครับสำหรับเรื่องเกมรุก แต่ถ้าว่าเรื่องเกมรับแล้ววันนี้อันโตนี่ถือว่าช่วยเกมรับได้ดีเลยครับ มาเซลซาบิเซอร์ เจ็ด คะแนน วันนี้เอริค เทนฮากดันซาบิเซอร์ขึ้นสูงอีกครั้งนะครับ และก็มีบทบาทอย่างมากพอสมควรเลยในเกมรุกของทีม คอยเชื่อมเกมในแดนหน้า มีจังหวะที่สับไกลอยู่บ้างนะครับ แต่ก็ไม่ผ่านมือจอร์แดนพิกฟอร์ดในเกมนี้ เจดอนซันโช เจ็ด คะแนน วันนี้เล่นเป็นตัวริมเส้นฝั่งซ้ายนะครับในตอนแรกบทบาทกับเกมนะถือว่าค่อนข้างน้อย ไม่มีจังหวะได้ลากเลยมากนัก แต่วันนี้ก็ถือว่าทำได้หนึ่งแอสซิสต์ครับกับจังหวะจ่ายให้กับสกอตแม็กโทมิเนยิงประตูขึ้นนำให้กับทีม มาคัสแรดฟอร์ด เจ็ด คะแนน วันนี้ถือว่ามาคัสแรดฟอร์ดมีโอกาสได้ลุ้นจบสกอร์หลายครั้งนะครับ โดยเฉพาะในช่วงครึ่งแรก แต่ก็ไม่เฉียบขาดพอครับสำหรับวันนี้ แต่ก็ยังดีครับในช่วงครึ่งหลังมาแก้ตัวได้กับจังหวะแอสซิสต์ให้กับอองโตนี่มาสยานยิงประตูตอกฝาโลงให้กับทีม มากันที่ตัวสำรองนะครับ อองโตนี่มาซิยานได้ เจ็ด คะแนน เฟลตห้า คะแนน คริสเตียนเอริกเซน หก คะแนน และก็วาเวกฮอสได้ ห้า คะแนนครับ ในส่วนของเอริค เทนฮากนะครับ วันนี้ทาง Manchester Evening News ให้คะแนนเทนฮากไว้ที่ เจ็ด คะแนนด้วยกันครับ หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม